สวัสดีค่ะ เมนูทานแล้วผอมเมนูที่ 6 มาแล้วค่ะ เราไปทำกันเลยนะคะ ค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะ จะมาพันกระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบเขียวแบบนี้ ก็เนี่ยค่ะ ใช้หมู3ชั้นที่สไลด์แล้วนะคะ ก็พันไปแบบง่ายๆเลยค่ะ ล้างให้สะอาดก่อนนะคะ เมนูนี้ก็ทำง่ายมาก นี่ค่ะ เมนูนี้ที่กินแล้วผอมนะคะ เดี๋ยวเพื่อนก็จะตกใจว่า เอ๊ะ ทำไมกินหมูสามชั้นเนี่ยไขมันเยอะ คอเลสเตอรอลก็สูง จะผอมได้ไง ก็คือว่าการที่ผอมเนี่ยนะคะ กินคอเลสเตอรอลสูงนะคะ พวกน้ำมันเยอะไม่เป็นไร แต่ว่า จะไม่กินพวกคาร์โบไฮเดรตนะคะ ก็พวกแป้งนะคะ เราจะไม่กินพวกแป้ง พวกเส้นบะหมี่พวกนั้นนะคะ จะทำให้อ้วนนะคะ นี่ค่ะ ง่ายๆแค่นี้เอง แล้วก็เดี๋ยวโรยเกลือพริกไทยสักหน่อย คือแต่ว่าถ้าจะกินพวกข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็กินได้แต่ว่าไม่เกินที่กำหนดนะคะ อย่างมากก็ต่อมื้อไม่เกิน 120 กรัมนะคะ ถ้าเป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะ แต่ก็จะรสชาตินิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยนิดหน่อย อันนี้แหม่มทำตาม อาจารย์นะคะ ที่ ตอนนี้เขียนหนังสือดังมากเลยในญี่ปุ่นนะคะ ก็เขาก็ทำหนังสือออกมาหลายเล่มเลย แล้วทีนี้เขามาออกรายการทีวีนะคะ แหม่มก็จำเมนูมาให้เพื่อนๆนะคะ ค่ะ แล้วก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วเราก็จะเรียงนี่ค่ะ ลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันก็ได้นะคะ เพราะว่าเขามีมันอยู่แล้วนะคะ ค่ะ พอเริ่มสุกนะคะ เราก็กลับด้านนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องกัด ไม่ต้องใช้ไม้จิ้มฟันกัดเขาก็อยู่นะคะ โอเค เนี่ยค่ะ แล้วก็ค่อยๆกลับไปนะคะ กลับด้านทั้งหมด ค่ะ พอเขาเริ่มสุกดีแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำซอสตัวนี้ค่ะ เขาเรียกว่าปงสึนะคะ ก็จะมีรสชาติเปรี้ยวด้วยนะคะ แล้วก็มีรสชาติเค็มค่ะ ถ้าเพื่อนไม่มีตัวนี้นะคะ ก็สามารถใส่ซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็บีบมะนาวนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ ซีอิ๊วญี่ปุ่นที่บ้านเราเรียกว่าคิโคเมนนะคะ ใส่ตัวนั้นได้เลยนะคะ แล้วก็ผสมน้ำไปนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ราดไปเลย แล้วก็ ปิดฝาไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็เปิดฝา เสร็จแล้วค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ เห็นไหม ก็เดี๋ยวตักใส่จานเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงหอมๆเลยน่าทานไหม แล้วก็เนี่ยค่ะ ราดไปสักหน่อย ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวยกไปเสิร์ฟกันค่ะ นี่ก็ให้พี่แว่นนะคะ ลองทาน
ちょっと待ってね、危ないからね。はっ。
เป็นเมนูกินแล้วผอมที่อร่อยมาก
うまい。
แต่ว่าถ้ากินข้าวเกิน 120 กรัมเนี่ยก็ไม่ผอมนะคะ
そう。
เกิน พี่แว่นบอกพี่แว่นกินเกิน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแหม่มก็จะไปทำอีกเมนูหนึ่งเพิ่มละ นี่ลองทำดูนะคะ โนอาเดี๋ยวก็จะผลไม้มาป้อนให้โนอาด้วยโนอาอยากทานดูกับเลงใหญ่เลย หนูก็อยากมัมแล้ว โนอาจัง ทั้งวันเลย ทั้งวันเลย คึกทั้งวันเลย เนี่ยแล้วหนูวิ่งเดี๋ยวหัวมันจะมาโขก ง่าวอะไรล่ะ ดื้อจังเลยเนี่ย เดี๋ยวหัวมันจะมาโขกโต๊ะ อะไร เดินก็ยังไม่ค่อยจะเก่งเลย จะวิ่งแล้วเอาหัวเดี๋ยวมันจะมาชนขอบโต๊ะรู้หรือเปล่า ยัง ดูทำหน้าสำนึก ไม่กลัวโดนขอบโต๊ะเหรอ ฮะ อ้าวพี่จิ อะไรพี่จิจะเล่นคอมเหรอลูกหืม พี่จิ โอ้ยทั้งน้องทั้งพี่วุ่นวายกันไปหมดเลย โนจังเดี๋ยวล้มลูก อะไรอ่ะพี่จิอะไรครับ พี่จิอะไรลูก ใครชวนกันซนเนี่ยฮะสองคนเนี่ย เอ้ยไง โอ้ยโนอาจังเดี๋ยวไง ดื้อจริงๆเลยเนี่ย ระวังระวังลูก เดี๋ยวหน้าชนโต๊ะ ดูไม่ได้มีความระวังเลย ดูพุ่งไปนู่นอีกแล้ว แม่บอกให้ระวัง แม่บอกให้ระวังลูก เดี๋ยวหน้าชนโต๊ะ กินตับดีไหมเนี่ย เดี๋ยวกินตับเลย ดู วอนให้นะ อยากจะตีจังเลยเนี่ยเดี๋ยวตีเลย ตีได้ไหม ตีได้เปล่า อ้าวตีหัวตัวเองเลย <laughs> ติงตองเอ้ยเมียง